ในการ setting นะคะของตัวคอลัมน์สำหรับงบการเงินนะคะ ที่ในชีตชีตหนึ่งนะคะ มีหลายงบอยู่ด้วยกันค่ะ โดยปกติแล้วอย่างที่เรากล่าวไปในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ที่เราเลือกคอลัมน์ค่ะ สมมติเราเลือกคอลัมน์ C เนี่ยระบบจะเลือกตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายของชีตชีตนั้นค่ะ ดังนั้นค่ะ ระบบจึงมีฟีเจอร์นะคะ หรืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ เพื่อเป็นการ grouping นะคะ หรือว่าแบ่งทางแนวนอนนะคะ ว่าบรรทัดถึงบรรทัดไหนนะคะ ที่จะเป็นงบแรกและบรรทัดไหนนะคะ จะเป็นตัวตั้งต้นของอีกงบหนึ่งค่ะ ข้างๆคอลัมน์นะคะ จะเห็นว่ามีคำว่า start keyword ค่ะ start keyword นะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เราใส่ keyword เข้าไปนะคะ เพื่อให้ระบบทราบนะคะ ว่าเราต้องการเริ่มงบนี้นะคะ ที่ keyword ไหนค่ะ โดยที่อย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ที่ในชีตชีตหนึ่งนะคะ มี 2 งบก็คืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จไตรมาสก็คืองวด 3 เดือนนะคะ กับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสะสม ก็คือสำหรับงวด 6 เดือนนะคะ จะเห็นได้ว่า 2 งบนี้นะคะ มีข้อมูลงบการเงินในงวดปัจจุบันนะคะ อยู่ในคอลัมน์คอลัมน์เดียวกันก็คือคอลัมน์ C นะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งนะคะ แล้วก็ระบุให้ระบบทราบนะคะ ว่าตัวเลขไหนนะคะ เป็นของงบไหนนะคะ เราต้องระบุ start keyword เข้าไปในระบบค่ะ โดย start keyword นะคะที่เราใช้นะคะ อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้คำว่าสำหรับงวด 3 เดือนค่ะ พอเรา key in นะคะคำว่าสำหรับงวด 3 เดือนเข้าไปในคำว่า start keyword นะคะ ดูทางด้านซ้ายมือค่ะ ไฮไลท์สีม่วงนะคะ จากตอนแรกที่จะไฮไลท์ตั้งแต่บรรทัดแรกของชีตชีตนี้นะคะ ไฮไลท์สีม่วงจะเริ่มนะคะ บรรทัดที่มีคำว่าสำหรับงวด 3 เดือนแทนค่ะทำเช่นเดียวกันกับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสะสมนะคะ ต้องระบุค่ะว่า start keyword นะคะ ที่เราต้องการให้งบนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ คือคำว่าอะไรค่ะ อันนี้นะคะ งบไตรมาส2นะคะ เราก็เลยใช้คำว่าสำหรับงวด 6 เดือนเข้าไปเป็น start keyword ค่ะ จะเห็นได้ว่าไฮไลท์สีม่วงนะคะ ก็คือจะเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่บรรทัดแรกนะคะ ในชีตนี้ที่มีคำว่าสำหรับงวด 6 เดือนค่ะ โดยคำนะคะที่ใช้ใน start keyword หรือ end keyword ทั้งหลายนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นคำที่เหมือนเหมือนกันในทุกๆ ไตรมาส อย่างเช่นนะคะ ในไตรมาส 2 อันนี้ค่ะ เราจึงใช้คำว่าสำหรับงวด 3 เดือนกับสำหรับงวด 6 เดือนค่ะ โดยที่เราจะไม่ได้ใช้คำที่ระบุถึงปีพศค่ะ เพื่อให้ใน quarter 2ถัดไปในปีถัดไปอะค่ะ เรามาทำการ mapping นะคะ หรือ setting ข้อมูลใน part นี้นะคะ ระบบนะคะจะ auto populate นะคะคำที่เราเคยใส่ start keyword ในไตรมาสที่แล้วในไตรมาส 2 ปีที่แล้วมาค่ะ เราไม่ต้องทำการ rekey อีกรอบนะคะ เราเพียงแค่รีวิวนะคะ หรือตรวจสอบความถูกต้องนะคะ และสามารถกด next ไปได้เลยค่ะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างแรกนะคะ ในการใช้ start keyword ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในข้างๆคำว่า start keyword นะคะ จะเห็นคำว่า end keyword ค่ะ ซึ่ง end keyword นะคะ จะใช้กับตัวอย่างถัดไปค่ะ คือตัวอย่างที่ 2 ค่ะ สมมุตินะคะว่า ในชีตชีตหนึ่งนะคะ เรามีด้วยกันอยู่ 3 งบเลยค่ะ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น และงบกระแสเงินสด มี 3 งบด้วยกันอยู่ในชีตชีตเดียวกัน และอย่างที่บอกค่ะว่างบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เราไม่ต้อง map งบนี้เข้าไปใน FSCOM ค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อเป็นการระบุว่าระบบนะคะ ไม่ต้องรวมรายการของงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นเข้าไปนะคะ เราต้องมีการใช้ฟังก์ชัน end keyword ควบคู่เข้าไปด้วยค่ะ ตัวอย่างที่เรา setting ในระบบนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะ เราก็เลือกคอลัมน์เหมือนเดิมค่ะ ก็คือคอลัมน์ C Start Keyword นะคะ เราก็เลยใช้คำว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าไฮไลท์สีม่วงทางด้านซ้ายนะคะ ก็คือจะเริ่มต้นที่บรรทัดที่มีคำว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จค่ะ และนะคะเราต้องใส่ end keyword ด้วยค่ะว่าจะให้ keyword อันไหนนะคะ เป็นตัวจบของงบนี้ค่ะ อย่างในอันนี้นะคะ เราก็เลยใช้ keyword เป็นคำว่างบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ เป็นคำจบหรือเป็น keyword จบนะคะ ของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไฮไลท์สีม่วงนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะไฮไลท์คอลัมน์ C นะคะ บรรทัดแรกนะคะ ที่มีคำว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จค่ะ ไปจนถึงบรรทัดนะคะ ที่มีคำว่างบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ถัดไปนะคะคืองบกระแสเงินสดค่ะ ก็เป็นอีกงบหนึ่งที่เราต้อง map เข้าไปใน FSCOM นะคะ เราก็เลยต้องใช้ Start Keyword เหมือนในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จค่ะ เพื่อเป็นการบ่งบอกนะคะว่าเราค่ะจะใช้ keyword อะไรเป็นตัวเริ่มของงบกระแสเงินสดค่ะ ในที่นี้นะคะเราก็เลยแนะนำค่ะให้ใช้คำว่างบกระแสเงินสดเลยค่ะ เพื่อเป็น keyword แรกนะคะ ในการจับนะคะว่าตัวเลขในงบการเงินของงบกระแสเงินสดจะเริ่มต้นที่บรรทัดไหนค่ะ สังเกตได้จากทางด้านซ้ายมือนะคะไฮไลท์สีม่วงค่ะว่าไฮไลท์สีม่วงในงบนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่บรรทัดงบกระแสเงินสด ลากยาวลงมาจนถึงสุดท้ายค่ะ ซึ่งไฮไลท์สีม่วงทางด้านซ้ายจะเห็นได้ว่าตัวเลขนะคะ หรือข้อมูลของงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ จะไม่ถูกไฮไลท์สีม่วงนะคะ สิ่งนี้นะคะเป็นการแสดงนะคะ แล้วก็เป็นการบ่งบอกว่าตัวเลขนะคะ หรือข้อมูลในงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ไม่ได้ถูกเลือกนะคะนำไปใช้ในการ mapping ค่ะ